อ่าครับ สวัสดีครับ ก็วันนี้จะมารีวิวนะครับตัว Multi Bench นะครับ เอ็ม บี แปดศูนย์หนึ่ง นะครับ จาก MAXXFiT นะครับผมเจ้าเครื่องนี้เนี่ย มีข้อดียังไงนะฮะก็ มันเป็น multi นะครับ ก็คือจะมี สอง ชิ้นนะครับ อยู่ด้วยกัน ก็มีทั้งเก้าอี้ปรับระดับได้นะครับ รวมกับชุด bench ตัวนี้นะครับ ทีนี้เรามาดูฟังก์ชันการทำงานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเก้าอี้ปรับระดับนะครับ ซึ่งก็จะมีเป็นรูเป็นรูสล็อตเอาไว้นะครับ แล้วก็ มี ตัวปรับอยู่ด้านนี้นะครับ ก็เป็น เป็นสปริง แล้วก็มี pin เสียบอยู่ด้านในนะครับ นะครับ เวลาเราจะ adjust มันก็คือเราก็ดึงนะครับ แล้วก็สามารถที่จะเลื่อนได้นะครับ ดึงแล้วก็เลื่อน พอเลื่อนปุ๊บนะฮะตัวนี้ก็จะ มันจอยต่อกันนะครับ พอเราเลื่อน เลื่อนไปนะครับ เบาะมันก็จะลงมาลาดเอง หรือว่าเราต้องการที่จะเลื่อนขึ้นนะครับ เลื่อนขึ้นนะครับ ก็ดึงสลักนะครับ ดึงสลักแล้วก็ ล็อกนะครับ มันจะเข้ารูพินพอดี นี่เรามาดู มาดูวิธีการปรับระดับของ ของตัว ที่เราจะเบนช์กันนะครับ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆกับเป็นเหล็กเป็นเหล็กกล่องนะครับ เจาะรูแล้วก็ร้อยด้วย safety pin ตัวนี้นะครับ pin ตัวนี้ก็จะมีหน้าที่นะครับในการปรับระดับต่างๆนะครับ ปรับสูงนะครับก็เล่น หัวหัวไหล่ได้นะครับ ปรับสูงก็เล่นหัวไหล่ได้ ปึ๊บ ก็จะมานั่ง ข้างบนอย่างนี้นะครับนะครับ ก็ปรับได้หลายระดับนะครับ เล่นได้ทั้งหัวไหล่นะครับ แล้วก็หน้าอกนะครับ เล่นได้หมด หรือจะเป็นเล่นหลังก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาทดสอบให้ดูนะครับ สาธิตให้ดูว่าวิธีการเล่นของ เอ็ม บี แปดศูนย์หนึ่ง ตัวนี้เล่นยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกัน ครับเป็นไงบ้างครับสำหรับ เอ็ม บี แปดศูนย์หนึ่ง ของ MAXXFiT นะฮะก็ รวมๆแล้วนะครับ ฟังก์ชัน แทบจะครอบคลุมทุกฟังก์ชันนะครับ ในเรื่องของการเล่นหน้าอกเนี่ยสามารถเล่นได้ทุกระดับนะครับ ส่วนหัวไหล่ก็สามารถเล่นได้ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะปรับเจ้าตัว ไอตัวสลักตัวนี้ยังไงนะครับ ความทนทานนะครับสำหรับ เอ็ม บี แปดศูนย์หนึ่ง เนี่ยค่อนข้างที่จะทนทานมากนะครับถ้าดูจากเหล็กนะครับ ก็จะเป็นเหล็กกล่องหนามากนะครับ เหล็กกล่องหนามาก ส่วนในเรื่องของการ movement นะครับ feeling ในการ movement เนี่ยบอกได้เลยว่าเนียนมากจริงๆนะครับ เนียนมากจริงๆไม่มี ไม่มีติดขัดอะไรนะครับ ก็ฝากไปด้วยครับ